ว่ากันว่านักจิตวิทยาหลายคนเคยพยายามที่จะศึกษาสภาพจิตใจของฆาตกรต่อเนื่องเพื่อค้นหาคำตอบเกี่ยวกับสาเหตุของการฆาตกรรมต่อเนื่องที่พวกเขาได้ตัดสินใจที่จะลงมือกระทำและนักจิตวิทยาก็พยายามทำความเข้าใจมานานแล้วว่าเหตุใดบางคนจึงกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้หรือทว่าสาเหตุและองค์ประกอบต่างๆนั้นอาจจะเกิดมาจากทางพันธุกรรมหรือเปล่าหรือมีรากฐานทางชีวภาพและสังคมที่ผู้คนเหล่านั้นเติบโตมากันแน่และในวันนี้แอดจะนำเอารายชื่อของฆาตกรต่อเนื่องที่ขึ้นชื่อว่าบ้าคลั่งและเป็นที่รู้จักของผู้คนมากที่สุดกับรายชื่อ 12 ฆาตกรบ้าคลั่งที่สุดตลอดกาล ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อยากฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เท็ด บันดี้ ทีโอเดอร์ โรเบิร์ต บันดี้ เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวอเมริกันและเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่วิกลจริตและโหดเหี้ยมมากที่สุดตลอดกาล ชายคนนี้ได้ทำการลักพาตัว ข่มขืน และสังหารหญิงสาวและเด็กสาวหลายสิบคนในช่วงปี 1970 และอาจจะลงมือมาก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำ โดยเขาจะทำการหลอกล่อเหยื่อด้วยการไปพูดคุยและล่อลวงเหยื่อให้ไปยังรถของเขา จากนั้นก็จะทำร้ายร่างกาย ข่มขืน และสังหารเหยื่อหลังจากนั้นทันที ก่อนที่เขาจะถูกประหารชีวิตในปี 1989 เท็ด บันดี้ได้เอ่ยปากยอมรับว่าเขาเคยลักพาตัวและสังหารผู้หญิงไปมากถึง 30 ราย แต่ก็มีการสันนิษฐานว่าจำนวนเหยื่อที่แท้จริงแล้วอาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำ Harold Shipman Harold Frederick Shipman Jr. เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวอังกฤษที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อดร.เดธหมอแห่งความตาย เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่มีผลงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ โดยมีเหยื่อที่โชคร้ายประมาณถึง 250 รายเลยทีเดียว เขาได้ฉีดยาเกินขนาดให้กับเหยื่อจนเหยื่อเสียชีวิต แต่ในที่สุดขณะที่เขาถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ เขาเองก็ได้ตัดสินใจเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองลงในปี 2004 Andrei Chikatilo อังเดร ชิตากิโล ชายชาวโซเวียตที่อาศัยช่วงเวลาที่กำลังเกิดสงครามระหว่างประเทศ ลงมือล่วงละเมิดทางเพศ ทำร้ายร่างกาย และสังหารผู้หญิงและเด็กหญิงอย่างน้อย 52 ราย ฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ยังเป็นฆาตกรต่อเนื่องรายแรกของโซเวียตอีกด้วย ถึงแม้ว่ารัฐบาลของโซเวียตจะปฏิเสธว่าท่ามกลางสงครามแบบนี้ไม่มีทางที่จะมีผลทำให้ประชากรในประเทศต้องกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องอย่างเด็ดขาด แม้ว่าทางการจะปิดข่าวเรื่องจำนวนคนเสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นแค่ไหน แต่สุดท้ายทางการก็ต้องยอมรับความจริงและตั้งทีมไล่ล่าฆาตกรต่อเนื่องรายนี้อยู่ดี Jeffrey Dahmer Jeffrey Dahmer ฆาตกรต่อเนื่องชาวอเมริกันสุดโด่งดัง เขาได้รับฉายาว่ามนุษย์กินคนแห่งมิลวอกกี้ ทุกคนอาจจะคุ้นๆชื่อของชายคนนี้จากซีรีส์เรื่อง Dahmer ที่เป็นกระแสมากๆในไทยของเราอยู่ช่วงหนึ่ง ชายคนนี้เขาได้ทำการสังหารและทารุณกรรมทางเพศเหยื่อที่เป็นผู้ชายมากกว่า 17 รายกันเลยทีเดียว และยังทำการสุดวิปริตกับเหยื่อต่างๆ นานาอีกด้วย ดาเมอร์เองยังถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเวชเนื่องจากที่เขามีความผิดปกติทางบุคลิกภาพแบบก้ำกึ่ง แต่สุดท้ายในขณะที่เขาอยู่ในเรือนจำ ดาเมอร์เอง เขาก็ถูกสังหารจากนักโทษเหมือนกัน อาจจะเนื่องมาจากความโกรธแค้นของนักโทษรายนี้ที่มีต่อตัวดาเมอร์เอง อัลเบิร์ต ฟิช แฮมิลตัน ฮาวเวิร์ด ฟิช ชายชาวสหรัฐอเมริกา ที่เขาได้รับฉายาว่าแวมไพร์บรูคลิน ฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ชอบลงมือข่มขืน ลวนลาม และยังกินเนื้อของเหยื่ออีกด้วย โดยทางการได้ระบุจำนวนเหยื่อของเขาอยู่ประมาณ 100 รายบวกๆเลยทีเดียว จอห์น เวนกาซี่ จอห์น เวกาซี่ เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่มักจะทำการข่มขืนและสังหารเด็กวัยรุ่น และชายหนุ่ม เหยื่อที่โชคร้ายมีอย่างน้อยถึง 33 รายเลยทีเดียว โดยเขาจะก่อเหตุในคุกเคาน์ตี้ รัฐอิลลินอยส์ ส่วนใหญ่นั้นเขามักจะทำการฝังร่างของเหยื่อไว้ที่ใต้ถุนบ้านของเขาเอง จอห์นเขาได้ฉายาว่านักฆ่าตัวตลก เพราะเนื่องจากที่เขาชอบแต่งตัวเป็นตัวตลกนั่นเอง จอห์นเขามีชีวิตในวัยเด็กที่ไม่ดีมากนัก และเขาเองยังมีความชอบแบบรักร่วมเพศอีกด้วย เขาได้ลงมือฆาตกรรมเหยื่อทั้งหมดในบ้านของเขาเองที่นอร์วูดพาร์ค จอห์นได้ทำการล่อลวงเหยื่อเข้าไปในบ้านของตัวเอง และได้เกลี้ยกล่อมเหยื่อด้วยการสัญญาว่าจะจ้างให้เหยื่อทำงาน หรือหลอกล่อเหยื่อด้วยเล่ห์กลอุบายอื่นๆ จากนั้นเขาก็จะล่วงละเมิดทางเพศและทำร้ายทรมานเหยื่อก่อนที่จะสังหารพวกเขาในภายหลัง โดยปกติแล้วจอห์นจะสังหารเหยื่อด้วยการบีบคอเหยื่อจนเสียชีวิต แจ็คเดอะริปเปอร์ แจ็คเดอะริปเปอร์คือฆาตกรต่อเนื่องที่สังหารเหยื่อในย่านไวท์ชาเพลถิ่นยากจนในย่านอีสต์เอนด์ของกรุงลอนดอน ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 1889 สมญานามของเขาได้มาจากหนังสือพิมพ์ต่างๆ ที่ลงเนื้อหาเกี่ยวกับจดหมายลึกลับที่ฆาตกรส่งถึงสำนักงานข่าวกลาง โดยผู้เขียนได้อ้างตนว่าเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์ถึงแม้ว่าจะมีการสืบสวนและมีทฤษฎีที่น่าเชื่อถือมากมาย แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของแจ็คเดอะริปเปอร์ได้เลยเหยื่อของแจ็คเดอะริปเปอร์เกือบทั้งหมดเป็นโสเภณี และเหตุฆาตกรรมส่วนใหญ่เกิดขึ้นในที่สถานที่สาธารณะหรือกึ่งสาธารณะ เหยื่อทุกรายถูกสังหารอย่างน่าโหดเหี้ยมเลยทีเดียว Joachim Kroll Joachim Kroll ฆาตกรต่อเนื่องชาวเยอรมันที่ได้สังหารผู้คนไปอย่างน้อย 14 ราย รวมถึงเด็กเล็ก ในระหว่างปี 1955 ถึงปี 1976 เขาได้สังหารเหยื่อด้วยความโหดเหี้ยมจนเกินคำบรรยาย แต่สุดท้ายเขาก็ถูกจับกุมตัวได้ หลังจากที่เพื่อนบ้านของเขาได้เข้าแจ้งกับทางการ เรื่องท่อประปาเกิดอุดตัน และส่งกลิ่นเหม็นเป็นอย่างมาก แต่เมื่อสำรวจดูแล้วก็พบว่าท่อประปานั้นถูกอุดตันไปด้วยร่างไร้วิญญาณของมนุษย์ที่เขาได้ลงมือสังหารนั่นเอง Joseph James DeAngelo Joseph James DeAngelo ชายชาวนิวยอร์กที่ได้ลงมือก่ออาชญากรรม จนทำให้เขาได้รับฉายาว่านักฆ่าแห่งรัฐทองคำ โจเซฟได้สังหารผู้คนอย่างน้อย 13 ราย ข่มขืน ล่วงละเมิดทางเพศมากกว่า 50 ราย และก่อเหตุลักทรัพย์มากกว่า 100 ครั้ง แต่ชายคนนี้กลับสามารถหลบเลี่ยงการระบุตัวตน และการจับกุมได้เป็นเวลานานพอสมควร เพราะเขาเองเคยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจมาก่อน และทุกๆ ครั้งที่เขาจะก่ออาชญากรรม โจเซฟเองก็จะวางแผนทุกๆ อย่างมาเป็นอย่างดี เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับกุมจากตำรวจนั่นเอง Pedro López เปโดร อลอนโซ โลเปส ชายชาวโคลอมเบีย เขาได้สังหารเหยื่อในปี 1969 ถึงปี 1980 และยังได้รับฉายาว่า สัตว์ประหลาดแห่งเทือกเขาแอนดิสด้วย ที่มาของฉายานี้เกิดขึ้นมาจากที่เปโดรเขาได้สังหารเหยื่อไปอย่างน้อย 110 รายเลยทีเดียว และเหยื่อส่วนใหญ่ของชายอำมหิตคนนี้นั้น มักจะเป็นหญิงสาว และเป็นเด็กผู้หญิงที่ยังไม่รู้ประสีภาษาอะไร นอกจากฉายาที่เปโดรจะได้รับแล้วนั้น เขายังได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่มีผลงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์โคลอมเบียกันเลยทีเดียว Richard Ramirez Richard Ramirez serial killer ชาวอเมริกันที่ได้ฉายาว่า Night Stalker หรือนักฆ่าแห่งรัตติกาล รามิเรสได้ลงมือสังหารเหยื่ออย่างน้อย 14 รายด้วยกัน และเขายังได้ก่ออาชญากรรมรุนแรงอีกอย่างน้อย 30 คดี โดยคดีส่วนใหญ่ของเขานั้นมักจะเกี่ยวข้องกับการข่มขืน และการทรมานเหยื่ออย่างทารุณ นอกจากนี้แล้ว ตัวรามิเรสเองเขายังได้รับความนิยมจากสาวๆที่ชื่นชอบในตัวเขาอีกมากมายเลยทีเดียว แม้กระทั่งในขณะที่เขาอยู่ในเรือนจำ ตัวรามิเรสเองก็ยังได้แต่งงานกับหญิงสาวอีกด้วย H.H. Holmes Henry Howard Holmes นักกายวิภาคศาสตร์ที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวอเมริกัน และโฮมเองก็ถือว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องรายแรกๆ ของประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกาเลยด้วย มีเหยื่อถึง 200 รายเลยทีเดียว ที่ถูกระบุว่าโฮมเป็นคนลงมือสังหาร แต่จริงๆ แล้วเขาก็รับสารภาพเพียงแค่ 27 รายเท่านั้น และไม่ว่าโฮมจะไปทำงานที่ไหน คนรอบข้างหรือคนรู้จักที่เขาเคยพบหน้าก็เริ่มจะหายตัวไปอย่างลึกลับ เหยื่อรายแรกของเขาก็คือภรรยาน้อยของตัวเอง ก่อนที่เขาจะเริ่มสังหารเหยื่อรายอื่นๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และเขายังได้ปรับเปลี่ยนตึกที่ตัวเองอยู่อาศัยให้เป็นสถานที่สังหารโหดหรือขุมนรกนั่นเอง โดยทำการเปิดกิจการโรงแรมเป็นฉากบังหน้าเพื่อหาเหยื่อรายใหม่นั่นเอง แต่มีสิ่งที่ทำให้คนอเมริกาต้องจดจำและเล่าต่อๆกันมาจนเป็นตำนาน ที่น่าสยดสยองก็คือ ตอนที่เขาถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ โฮมไม่เสียชีวิตทันที แต่ใช้เวลานานถึง 15-20 นาทีเลยทีเดียว ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ใครที่ยังไม่กดไลค์ กด Subscribe ก็อย่าลืมไปกดเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ช่องของแอดก็สามารถ donate และกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้วนะ ใครที่อยากจะ donate และกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจ ก็สามารถกดได้เลยนะคะ ใครที่อยากให้คำแนะนำในส่วนไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือแอดไลน์ Official มาพูดคุยกับแอดได้นะ แอดจะตอบทุกคอมเมนต์เลย เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้พวกเรา Storytelling Cat ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ